เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยที่หัวใจยังเต้นอยู่ทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมนายซีนอนและเกมที่ท่านกำลังรับชมอยู่นั่นก็คือ My p a p นะครับผมเวอร์ชัน 1.8.8 Survival มากับใครก็ไม่รู้ปล่อยเข้าไปนะฮะ
<laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับมิ้นนะคะ วันนี้มิ้นจะมา cast เกมกับเซิร์ฟของ 9ZENON นะคะ นี่
มีรถมอเตอร์ไซค์ผ่านด้วยเย่
นี่
<laughs> หนึ่งที
<laughs> หรือ ไปเถอะ เปลี่ยนคลิปแบบไม่เป็นทางการ
ผมจะ <laughs> วันนี้ผมจะให้คุณเขาไปแผ่ขยายอำนาจเรา
ดู
ตรงรางรถไฟเพราะว่าผมได้สร้างรางรถไฟเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ทำ
แล้วก็ เน็ต อือหือ บอกตรง
ทีนี้ผมก็จะมานั่งราง
บอกตรง
ไม่เดี๋ยว
แหลกมาก
แหลกก็แหลกไม่เป็นไรหรอกทำใจเอาคนเปิดเน็ตกาก ช่วยไม่ได้ ใครใจดีจะเป็นสปอนเซอร์ส่ง VPN ก็สบายใจนะครับผม <laughs> อันนี้ก็จะมี
นี่ทำอะไรอ่ะ
กระ
ทำไมเอาถังมาอยู่ในนี้อ่ะ
จก เหล็ก ทางไหน
ถังไง
ตักลาวาไงเพราะว่าลาวาเผาดีกว่า
ตักเราอ่ะ อ๋ออ๋อ อ๋อ
อ๋อนี่ไม่เคยรู้เลย เสียงสูงไปแล้ว
<laughs>
ทีนี้ผมต้องครับสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารางรถไฟที่ปาไข่ใส่มิ้น ป๊อก
ไม่ถูก
ถูกมันก็ไม่เจ็บหรอก